สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ บ่าวมืด ใส่ชุดสีแดง เหมือนสีเดียวกันกับรถไถเลยนะ จนมองแทบไม่เห็นเลยนะ เอฟ ซี แดงไปหมดเลย บ่าวมืดจะไปไหนเนาะ จะไปไถตรงไหนเนาะ ตรวจเช็ค รถไถก่อน เห็นแบบนี้แล้วคิดถึงลุงเนาะ ถ้าบ่าวมืดอ้วนกว่านี้ก็จะมองข้างหลังก็จะคิดว่าเป็นลุงนะ เพราะว่าลุงนี่ก็จะอยู่กับรถไถตลอด ฮะ ล้างห้องน้ำ ไป เราไปกินข้าวกันเถอะ โอ้โห ผักสวยแล้วค่ะ ใกล้จะได้เก็บกินแล้ว นี่เมื่อวานนี้เอาน้ำสะเดามาลดนะคะ นี่กำลังงามเลยทีเดียว เอาน้ำสะเดามาลด เพราะว่ามันเป็นเพี้ยเป็นแมลงเยอะเนาะ มะนาวก็กำลังแตกยอดนะคะ นี่ต้นที่ตรงที่ พอเราเก็บกินรอบนี้นะคะ เราก็มาหว่านใหม่ได้นะคะ มาหว่านใหม่ได้ เดี๋ยว แอนตัดหญ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ดาก็จะเอา เอาปุ๋ยมาใส่นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาปุ๋ยมาใส่ นะคะ ต้นผักหวานเนาะนี่ เอาหญ้าออกแล้วก็จะเอาฟางมาคุมนะคะ คุมกันหญ้าไม่ให้มันขึ้นอีกนะคะ ต้นผักหวานเนาะนี่ เดี๋ยวจะเอามาคุมนะ เดี๋ยวค่อยเอาหญ้าออกเนี่ย เอฟ ซี ก็เป็นห่วงว่า เออแม่ดาไปดูต้นผักหวานป้าหน่อยนะ พอดีแอนก็มาตัดแล้วเมื่อวานนี้เนาะ แอนก็มาตัดแล้วนี่เราก็จะมาแซะออกนะคะนี่อันนี้ มันเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้นะ ต้นดอกไม้ป่าเนาะ เราต้องตัดออก นี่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 อุ้ยกำลังแตกยอดเลยนะ ผักหวาน เห็น เอฟ ซี บอกว่าแม่ดา ไปดูให้หน่อย ต้นผักหวานป้า อู้ดาวกระจายนะคะ โอ้ดาวกระจาย สีเหลืองอร่ามงามแท้ แล้วก็ต้นขนุนนะคะ อันนี้ก็ขนุนที่เรากินแล้ว เอาเม็ดมันมาทิ้งนะคะ มันก็ขึ้นเองโอ้ยโตไวมากเลย อีกหน่อยก็น่าจะ ได้กินลูกป๊อดดาวกระจายสูงมากเลยนะ เอฟ ซี ดูดูดู เอื้อมไม่ถึงเลย ดาวกระจายนี่แหละลุงบอกให้แม่ดาเอาไปปลูกทางด้านหน้า แต่ว่าต้นมันสูงมากนะ แม่ดาก็เลยไม่ได้เอาไปปลูกเนาะ แต่ว่ามันก็สวยนะ ถ้าเราเอาไปหว่านเป็นทุ่งนะ มันจะสวยมาก เพราะว่าดอกมันใหญ่ดอกมันมีหลายกีบเนาะ ไปกินข้าวกันดูว่าแม่ครัวทำเมนูอะไรเช้านี้นะคะ แม่ดาวก็เพิ่งทำความสะอาดศาลาของคุณยูโร เสร็จนะคะ มาดูความอุดมสมบูรณ์นะคะนี่ มะเขือขนนะคะ ไร้หนามนะคะนี่ดกดกนะคะ ตำส้มตำก็ไม่หวัดไม่ไหวนะ ส่วนกอไผ่ก็กำลังงามเดี๋ยวมาดูผักหลังบ้านที่แม่ดาหว่านเนาะ เป็นอย่างไรนะคะมาลุ้นกันค่ะว่าจะได้กินหรือเปล่านะคะ โอ้ยดูสิหว่านพร้อมกันในกระถางนะในกระถางจะพอกินแล้ว แต่ตรงนี้นะคะมันดินมันไม่งามเนาะนี่ ดินมันไม่งามมันไม่มีปุ๋ยหรือเปล่าเนาะทำไมมันไม่งามเลย นี่ ยังติดดินอยู่เลย นี่มีสองสามใบ เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยมาใส่เนาะ มันถึงจะได้กิน
รดน้ำได้แล้วเวลาสองวัน
มันก็เปียกอยู่นะนี่ดินมันก็ยังชื้นอยู่ แต่ว่าดินมันแข็งมันไม่ได้พรวนดิน ดินมันแน่น มันก็เลยไม่โต โตช้า
อ่าเลย
มาค่ะ เอฟ ซี กินข้าวด้วยกันจ้า
ก็เลยขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์ก็มีคนดูประมาณเจ็ดสิบแปดสิบคน
กินข้าวด้วยกันเด้อ เนี่ยกับข้าวก็ผัดแตง ผัดหมู ทอดหรือผัด ทอด
ผัดหมูไม่รู้หมูหมูไอไอแอนมันทำค่อยไม่ได้ทำ
นึ่งผักนึ่งมันแก้วแล้วก็ของหวานถั่วดำ มาค่ะ เอฟ ซี
มันไม่อ้วนมันก็ให้มันรู้ไปเดี๋ยวมาดา
อืมไม่อ้วนก็ให้มันรู้ไป หมูหมู อืมหมูทอดกระเทียม ผัดเปรี้ยวหวาน อืม อร่อยมาก นึ่งผักนึ่งมันแก้ว
แต่ไม่ได้ลงคลิปเลยก็ค่อย ค่อยนั่งทำหน้าปกพี่แอนก็ไม่ทำหน้าปกไม่มีคนดูเลยนะ แฟมิลี่มีทำอย่างไร
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เอายังไม่ถึง มาค่ะก้อยแจ่วมาแล้วเด้อ ไม่มีแจ่วมันก็เลย นึ่งผัก เราจะกินนึ่งผัก ก็ต้องมีแจ่ว ก็เลยไป ก้อยแจ่วพริกผงมา ผักผงชูรส
ไข่ต้ม
อืม อร่อย ไปแล้วบ่าวมืด
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ มาจากบ้าน
ไปบ้านป้ายุพินหรือเปล่า
ไอ้มือมันไปไหน
ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็นั่งอยู่ด้วยกัน
น่าจะไปถ่ายบ้านป้ายุพิน หรือว่าถ่ายนี่บ่ มองวานดอกไม้นี่บ่ ยกล่องบ่
ยกล่องอะไรยกล่องอะไร ยกล่องอะไร
ปลูกดาวเรือง